ก็ยังนิ่มๆ ใช้งานได้สบายท่ออินเตอร์
I've been fucking on some popping pills, man, I feel it's like a rock star.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกับน้องเตยเช่นเคยนะคะ เตยเพชรยนต์ค่ะลูกค้า เราอยู่กับช่องนะคะ เตย Revo Fortuner นะคะ รถมือสองของเราเกรดพรีเมียมค่ะ เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาหนึ่งเขตมินบุรีนะคะ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง วันนี้นะคะ มากับ Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ อี รถตัว Smart Cab คันนี้พิเศษสุดๆนะคะ มีคาริบอยมาให้ติดมาให้ด้านหลังด้วยสีขาวๆ คุ้มๆ มาพร้อมระบบอ่ารอบคัน ทั้งระบบที่แบบ safety ค่อนข้างคุ้มค่ะลูกค้าคันนี้ ค่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ราคาเราตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัดจบใน หลายๆ ตอบโจทย์ในหลายๆ ลูกค้าลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ขออภัย พูดผิดนิดหน่อย <laughs> ก็ตอบโจทย์ในลูกค้าหลายๆท่านนะคะ มีคาริบอยด้านหลังมาให้ด้วย ใช้งานสะดวกสบายหน้าฝน บรรทุกของใช้ของหรือว่ามีคนนั่งด้านหลังไม่เปียกแน่นอนค่ะลูกค้า Toyota Revo สองจุดสี่ อี รถปี สิบแปด คันนี้ค่ะ ราคาสบายๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรีบจับรีบจองกันเข้ามานะคะ เตยยินดีดูแลและให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก หนึ่ง เก้า หก สี่ หก นะคะ มาดูรถตัวจริงได้นะคะ คุ้มค่าแน่นอนคันนี้บอกได้เลยอ่ะเดี๋ยววันนี้เช่นเคยนะคะ เตยจะพามาดูบอดี้ด้านนอกด้านในภายในห้องเครื่อง แม้กระทั่งอ่าด้านหลังเอง เดี๋ยวเตยจะให้ดูด้วยเนาะอืม ก็ประมาณนี้ค่ะลูกค้า หน้าคมๆหล่อๆแบบนี้อ่าขึ้นชื่อว่าเป็นรีโวยังไงก็ดุก็หล่อนะคะอ่ากระจังหน้าสีดำตัดสีโครเมียมนะคะ โลโก้โตโยต้าเด่นๆ อยู่ด้านหน้าแบบนี้เลย พร้อมกับหลอดไฟตอนนี้ก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะคะ ลูกค้าพร้อมไฟเลี้ยวไฟหน้าอ่าจุดเด่นอีกจุดหนึ่งคือเขาก็มีพร้อมไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะอ่านี่ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังหารถใช้งานอยู่คันนี้ตอบโจทย์หลายๆท่านนะคะ เข้ามาสอบถามเตยได้เลย เตยอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่สาขาหนึ่งค่ะลูกค้าประมาณนี้ โครงสร้างด้านหน้าบอกเลยไม่มีอ่ารอยบุบรอยบี้หรือว่ารอยลักยิ้มแน่นอน เตยเช็ครถเรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะให้ลูกค้าดูอีกรอบชัดๆนะคะ สีของเขายังกริบเนียนเป็นสีเดิมของตัวรถนะคะอ่าฝากระโปรงมีลูกเล่นนิดๆนะคะ ตัดด้วยสีดำอ่าแบบนี้สวยๆค่ะลูกค้าเป็นหน้าทำมีคิ้วตรงนี้ทำให้หน้าเจ้ารีโวคันนี้ได้ดูหล่อคมเข้มขึ้น <laughs> อ่า ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามเตยเข้ามาได้นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ พร้อมดูแลลูกค้านะคะ อืม ดูรอบคัน ดูรอบคันทุกจุดนะคะเตยหรือว่าอยากดูเพิ่มเติมคลิปไหนจุดไหนอยากดูเพิ่มเติมทักเข้ามาหาเตยได้อะคันนี้ได้มาอ้อยางยางมิชลินนะคะ ลูกค้ายางใหม่ๆอยู่เลยเนี่ยลูกค้าดูชัดๆนะคะ นี่ ตัวนี้จะมาเป็นแม็กอ่าของ แม็กเดิมโรงงานเนาะสองหกห้าพร้อมกับยางสองหกห้าหกห้าคันนี้ อาร์ สิบแปด นะคะแม็กขอบสิบแปดพร้อมยางยางปีเดี๋ยวขออนุญาตดูปียางให้ซะหน่อย คันนี้ยางปีอ่ะสัปดาห์ที่สามสิบเก้ายางปีสองสามนะคะลูกค้าอ่ะนี่ เห็นไหมอ่า ดิสเบรกจานใหญ่ๆด้านหน้านะคะ ไปดูด้านล่างกันบ้างด้านล่างเป็นเบ้าโช้คนะเป็นโช้คเดิม ให้ดูชัดๆไม่ว่าจะเป็น ปีกนกบนนะคะบูทบูทปีกนกด้านในอ่ะบูทปีกนกด้านในยังเดิมไม่มีอ่ารอยยางที่แตกหรือแยกนะอ่า ลูกหมาก ลูกหมากปีกนกบนยัง นี่ตัวนี้ ยังแน่นๆลูกยางยังไม่ฉีกขาดนะคะไม่มีรอยฉีกขาดเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ กับช่วงด้านล่างไม่ว่าจะเป็นจุดอื่นๆหรือจุดไหนนะคะเตยค่อนข้างเอาขออภัยค่ะกล้องอ่ะก็เตยตรวจเช็คแล้วคันนี้ยังใหม่ทุกจุดนะคะลูกค้าลูกหมากปีกนกบนล่างหรือแม้กระทั่งลูกหมากแหลก หรือว่าเป็นคันชักสั้นคันนี้ยังเป็นของเดิมเนียนๆที่มาจากศูนย์แน่นอนค่ะลูกค้าเข้ามาดูได้ ว้าว คันนี้คุ้มนะ เตยบอกเลยว่าคุ้มมากราคาเราตั้งขาย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองผ่อนสบายๆที่เริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะลูกค้า เครดิตดีก็ อนุมัติภายในสองชั่วโมงเลยอนุมัติแล้วรับรถกลับบ้านได้เลยค่ะลูกค้าเข้ามาคุยกันก่อนเข้ามาปรึกษากันก่อนออกได้ทุกอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือว่าจะเป็น เกษตรกรข้าราชการหน่วยงานต่างๆนะคะปรึกษาเราได้อ่าเดี๋ยววันนี้เตยก็จะพามาดูทั้งด้านหน้าด้านหน้าก็ดูหน้าคมๆไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูช่วงอ่ารอยต่อของตัวรถแล้วก็เป็นด้านหลังกันบ้างอ่ะไปค่ะ ช่วงแก้มเนาะแก้มด้านซ้ายขาวๆแบบนี้น่าจับเนอะ <laughs> รอยต่อยังเนียนๆค่ะลูกค้าไม่มีรอยขยับของกิ๊บล็อกแน่นอนนะเนี่ยสวยๆเนื้อผิวของเขายังสวยๆนะอ่ะ เนื้อผิวเขายังสวยๆกระจกมองข้างสีโครเมียมตัดด้วยด้านล่างเป็นสีดำนะคะพร้อมกับไฟเลี้ยวสวยๆแบบนี้มาให้อ่าสัญลักษณ์เด่นๆของ Toyota Revo นะคะมองยังไงไกลๆก็เห็นอ่า พร้อมกับ อืมกระจก รอบคันนะคะยังเป็นของเดิม Toyota อยู่เนาะมีระบบออโต้รามมาให้ด้วยอ่ะ พร้อมคันนี้พร้อมค่ะพร้อมพร้อมพร้อมจบเลยพร้อมจบลูกค้าคันไหนรถคันไหนพร้อมจบกับหนูไม่ว่าจะเป็นสดหรือไฟแนนซ์ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะภายในให้ดูนิดหน่อยอ่าให้ดูพอเป็นนิดหน่อยพอเป็นกระแสหน่อย ตัดลูกเล่นนะคะเป็นโทน Mono Black ทั้งหมดเลยเนาะมีลูกเล่นนิดๆหน่อยๆนะคะ ที่เป็นสีโครเมียมหรือว่าสี รอยมือจับของเราก็จะเป็นสีโครเมียม ตัดด้วยสีดำเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะคะ ระบบอ่าออโต้ทั้งกระจกนะ อ่านี่ หัวน็อตทุกจุดยังเดิมนะคะ ลูกค้าคันนี้ค่อนข้างสวยนะไม่อ่ารถเราการันตีอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำหรือกลับสีมาแน่นอน ลูกค้าเข้ามาดูได้เข้ามาทดลองขับได้ อ่าตั้งแต่คันนี้ได้ถ้าได้ไปก็เกินคุ้มและมีคาริบอยด้านหลังมาให้ด้วยค่อนข้างแบบ ฟูอ่ะฟูมากเลย ตัวนี้เป็น Smart Cab นะคะ ลูกค้า คันนี้เป็น Smart Cab เนาะ ข้างหลังกว้างขวาง อืม ราคาไม่แรงเลย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าหายากนะ รถเกรด A พรีเมียมหาเนี้ย ที่เพชรยนต์มีได้ที่แค่เพชรยนต์เท่านั้นนะคะ ราคาจับต้องได้จ้า อ่า เริ่มมาดูที่เสา อ่า B เสา C บ้างด้านหลัง อืม ด้านหลังเป็นหลัง cab เนาะ Smart Cab ของเรา ตัวน็อตนะคะ ทุกจุด อ่า ลูกค้าเข้ามาดูรถได้นะ เนี่ยน็อตยังแบบสวยๆ ไม่มีรอยขันเลยนะ อืม เดี๋ยวช่วงหลังเตยจะพาไปดูแผ่นเพจของตัวรถเอ่อด้านหน้าของตัวเครื่องกัน อืม คันนี้เครื่องเสียงก็ดีนะคะ ขึ้นชื่อว่าโตโยต้าเนาะโตโยต้าเครื่องเสียงเขาค่อนข้าง full option อยู่แล้ว ค่อนข้างดีแหละ ไม่ว่าจะเป็นระบบไหนเนาะ คันนี้ก็เช่นเคยค่ะ สวยคุ้มแน่นอนตอบโจทย์มีคาริบอยมาให้ด้วยเนี่ย นี่มีบันไดรอบข้าง เหยียบขึ้นเหยียบลง ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะคะ แต่ด้านหลังเป็นดรัมเบรกเนอะดรัมเบรกอ่ะ ยางมิชลินเลยนะคะ ลูกค้า ขอบ สิบเจ็ดสำหรับแม็กที่มากับตัวรถนะคะ พร้อมยางมิชลินปี ยี่สิบสาม อืม คุ้มมากๆ เกินคุ้มยางยังอยู่ในสภาพที่ดีล่องยังแบบ ใช้งานได้อีกหลายปีค่ะ ลูกค้าได้ยาวๆเลยเนาะได้ยาวๆคัสซีต่างๆนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยบี้รอยว่ารอยเคาะแน่นอนเตยกรันและการันตีให้ อ่า มียางอะไหล่มาให้ด้วยยางอะไหล่ก็นี่ น่าจะติดมากับตัวรถนะคะ Toyota Revo คันนี้เป็นรถปี สิบแปด นะจ๊ะลูกค้า คานด้านหลัง ไม่ว่าจะเป็นเบ้าโช้ค หูแหนบ หูโช้ค หรือว่าเต้ารองแหนบ อันนี้ยังเป็นเดิมนะ เพลาด้านหลังยังไม่มีการยกนะ อ่า ทุกอย่างยังเดิมจ้ะลูกค้า โอเค โอ้ประมาณนี้ โอ้โห ทุ่มเทมากค่ะเตย ทุ่มเทมากบอกเลย อยากให้ลูกค้าได้รถดีๆไปใช้งานนะคะ รอบคันคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆท่านค่ะ สวยคุ้มแน่นอน อืม คันนี้มีคาริบอยด้านหลังมาให้ด้วย คุ้มสุดๆ คันนี้ไม่ต้องไปติดเพิ่มแล้วนะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E นะคะ คุ้มมากๆเนี่ยกันชนด้านหลังมีพร้อมเซ็นเซอร์มีให้ เปิดดูซิเปิดดูซิ ล็อกปะเนี่ย น่าจะล็อกกุญแจอยู่ข้างใน เดี๋ยวเตยเอามาเดี๋ยวเตยเอากุญแจมาเปิดให้ลูกค้าโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านท้ายกันเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องก่อน อ่าภายในตัวรถก่อน เดี๋ยวเตยจะพามา เดี๋ยวเอากุญแจมาเปิดให้ดูคันนี้ คาริบอยสวยๆ เซ็นเซอร์ด้านหลังให้นะจ๊ะนี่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  มีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ผ่อนสบายๆ แค่ เจ็ดพัน กว่าบาท ได้ตัว Prerunner ไปด้วยค่ะลูกค้า พร้อมแถมคาริบอยไปให้ คุ้มเกินคุ้ม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างไป ภายในห้องโดยสารกันบ้าง ดูทางนั้นแล้วมาดูทางนี้บ้าง อ่ะ นี่นี่นี่กุญแจเจอแล้ว เดี๋ยวเตยไปเปิดให้เนาะ ด้านหลัง ขออนุญาตขึ้นตัวรถให้ลูกค้าได้ชมภายในก่อนเนาะ คันนี้แจ้งก่อนว่าเป็น Toyota Revo นะคะ เกียร์ออโต้นะ พี่ๆผู้หญิงท่านไหน แม่บ้านท่านไหน อยากได้รถไปใช้ไม่ถนัดกับเกียร์แมนนวล คันนี้ตอบโจทย์ค่ะ ขับง่ายๆ พุ่งๆ ไม่แบบ ไม่ยากกับการขับแน่นอน ถ้าเป็นสายซิ่งก็ได้นะคะสำหรับรถใช้งานบรรทุกหนักได้คันนี้ อ่า ด้านในนะคะ เป็นโทนสีดำทั้งหมดเนาะคอนโซลด้านหน้ามีลูกเล่นการตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะคะ ได้ระบบแอร์ตัวมาให้เนี่ยเนี่ย ระบบแอร์อย่างฉ่ำค่ะลูกค้า แอร์เย็นมาก เดี๋ยวก็จะเป็นจอเครื่องเล่นซีดีนะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้เนาะลูกค้าคันนี้ อ่า เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะ มีที่วางแก้วให้สองจุดตรงนี้ อ่า น่ารักน่ารักเกียร์ออโต้ นี่ เบาะเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะพี่ๆ อ่า เบาะเป็นเบาะผ้าอยู่นะ เบาะผ้าแต่ว่านุ่มอ่ะ นุ่มใช้งานได้เบาะใหญ่ๆกว้างๆนะคะ รองรับสรีระเราได้ดีแน่นอน อ่ะ ด้านหลังก็เป็นตัว Smart Cab เนาะ ภายในก็จะประมาณนี้นะคะ ได้ไปก็เกินคุ้มและระบบอื่นๆต่างๆ เนี่ย มีคุ้มเกียร์ออโต้ อ่าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่หนึ่งแสนหกหมื่นอ่าแปดพัน กว่าๆนิดๆ อ่า คันนี้ลูกค้าได้ไปบอกเลยโชรถใช้งานค่อนข้างน้อยนะ ได้ไปคุ้มแน่นอน มีกุญแจมาให้ เดี๋ยวด้านหลังมีให้ด้วย เดี๋ยวฟังเครื่องเสียงดู อ่ะ ไม่แน่ใจ ว่ามีเพลงเปล่า โอเค ไม่น่า <laughs> โอเค แต่ก็เตยถือว่าคันนี้ คุ้มนะ อืม ค่อนข้าง เครื่องเสียงดังมาก คุ้ม กระจายไปทั้งด้านหน้าด้านหลังชัดเจนแน่นอนค่ะลูกค้า อ่า คันนี้ตอบโจทย์ในหลาย ๆ ท่านนะคะ ไม่ว่าขับทำงานใช้งานนะคะ เดินทางไกลคันนี้แน่นอนชัวร์ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้าง โอเค เดี๋ยวเตยพาไปดูคาริบอยบ้าง อึ๊บอาชะโอเค มาดูด้านหลังเนอะเดี๋ยวเตยเปิดให้ก็จะมีกุญแจมาให้นะคะ ลูกค้าสำหรับเปิดคาริบอยด้านหลังเนอะโอเค เปิดก่อน นิดนึง อึ๊บโอ้อึ๊บโอเค เปิดได้แล้ว โอเค ด้านหลังประมาณนี้จ้ะลูกค้ากว้างๆของขวางเปิดได้แม็กไลเนอร์นะคะแม็กไลเนอร์ด้านหลังก็ยังแน่นชารอยใช้งานนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเนาะด้านใน ติดไม้พร้อมนะคะ เนียนกริบคุ้มๆค่ะ Toyota Revo สองจุด สี่ อี รถปี สิบแปด คันนี้ได้ไปเกินคุ้มแน่นอน อ่ะโอ้โอเค sorry ได้ประมาณนี้จ้ะลูกค้า อ่ะ สวยๆ แบบนี้หาได้ที่เพชรยนต์ค่ะ กับน้องเตยได้เลยนะคะ Toyota Revo คันนี้มาลูกค้าท่านไหน สนใจเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเตยจะพาไปดูห้องเครื่องอีกรอบนึงนะไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าของห้องเครื่องกันเดี๋ยวจะสตาร์ทรถให้นะคะ ปิดระบบแอร์ทั้งหมดนะคะ เพื่อฟังเสียงเครื่องยนต์เนาะเราจะได้รู้ว่าเครื่องยนต์เรานิ่งไหมโอเคไปค่ะมาแล้วค่ะ พร้อมกับโซนหน้าห้องเครื่องเนาะนี่สตาร์ทอยู่นะสตาร์ทอยู่แต่ว่าเครื่องค่อนข้างนิ่งนะคะ อยู่อันนี้อยู่ไกลก็จะไม่ชัวร์เท่าไหร่เดี๋ยวเตยค่ะ เข้าไปดูใกล้ๆนะคะ Toyota Revo คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนสบายเริ่มต้น เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง คันนี้จับจองเข้ามาได้มีพร้อมมากับคาริบอยมาให้นะคะ ติดต่อสอบถามเตยเข้ามาได้เลย เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก หนึ่ง เก้า หก สี่ หก นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงออกรถได้ทุกอาชีพจ้ะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นจากด้านหน้ากันดีกว่า ด้านหน้าเด่นๆที่เตยจะให้ดูจะเป็นหัวน็อตฝากระโปรงเนาะฝากระโปรงแท้ไหมบอกเลยคันนี้แท้นะคะ มาพร้อมหัวน็อตที่ยังไม่มีรอยขันโลโก้ของโตโยต้าที่ติดมาด้วยนะคะ แผ่นฉนวนกันความร้อนยังอยู่ในเกณฑ์สวยงามไม่มีรอยขาดอะไรเลยเนาะซีลของฝากระโปรงอ่ะเซลก็ค่อนข้างเตี้ยนิดนึงเนาะต้องคัน <laughs> ตัวนี้เป็นตัว Prerunner นะคะก็ค่อนข้างสูงนะคะกิ๊บล็อกต่างๆยังอยู่เหมือนเดิมเนาะรูระบายความร้อนรูระบายทุกจุดยังเป็นเหมือนเดิมๆอ่ะให้ลูกค้าได้เห็นขาวๆเนียนๆของฝากระโปรงเนาะ สติ๊กเกอร์ตัวเดิมที่มากับรถก็ยังติดอยู่นะจ๊ะ ฝากระโปรงระบบ ไฟอื่นๆ ไม่อ้าลืมให้ดูลูกค้าดูระบบไฟแต่ก็ยังไม่มี Engine Show หรืออะไรเนาะ คันนี้ Toyota Revo เป็นเครื่องยูโรสี่นะจ๊ะลูกค้า คันนี้เป็นเครื่องยูโรสี่เนาะ รถตัวใหม่ๆก็น่าจะเป็นยูโรสี่แทบจะหมดแล้วยูโรสามหาน้อยแล้วนะ เครื่องนิ่งเครื่องใหญ่นะคะ สองจุดสี่ บอกเลยวิ่งฉลุยสะดวกสบายคันนี้ เครื่องยนต์ค่อนข้างนิ่งนะคะ ท่อยางท่ออินเตอร์ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ ยังนิ่มอยู่นะไม่แข็งนะสภาพใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ลูกค้า ท่อของการท่อระบายน้ำอืม ตัวหม้อน้ำเข้าตัวหม้อน้ำจากท่อพักเข้าตัวหม้อน้ำก็ยังนิ่มๆ ใช้งานได้สบายท่ออินเตอร์ขวาอินเตอร์ขวาก็ยังนิ่มนะ เซ็นเซอร์ air flow จุดสำคัญของตัวรถหน้าเครื่องตัวนี้เนาะยางเดิมยังสวยไม่มีไม่ใช่ตกแต่งมาแน่นอนนะคะ ทุกจุดหม้อลมเบรกนะคะ ถังน้ำมันเบรกไม่มีรั่วนะคะ น้ำมันเบรกค่อนข้างปกติเนาะสีใช้งานได้ดีนะคะ อ่า ทุกๆจุดนะคะ ซีลฝาวาล์วซีลต่างๆนะคะ ยังเป็นซีลเดิมเนาะไม่มีรอยแกะนะ ไม่มีตะเข็บของตัวซีลที่เปลี่ยนมา แน่นอน นี่ท่อ cat ยัง cat เดิม cat ยังมีอยู่นะ cat เดิม cat เดิมท่อ cat เดิม รหัส cat ก็ยังน่าจะเดิมอยู่แล้ว อ่า ถ้าตัวรีโวมันจะต้องขันออกมาเนาะ ระบบ เอ บี เอส ต่างๆ แต่ต่างๆนะคะ หม้อกรองอากาศโอเคชัวร์ ชัวร์มากคันนี้สวยสวยคุ้ม รถที่เพชรยนต์ไม่มีอ่าย้อมแมวมาแน่นอนการันตีจากโครงสร้างแล้วก็ตัวเครื่องนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมาแน่นอน ตัดต่อเครื่องไม่มีแน่นอนชัวร์ค่ะ อ่า ด้านหน้าคาน คานของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคานซ้ายคานคานขวา เม็ดอาร์คเดิมนะ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดค่ะลูกค้า ด้านหน้าคานหม้อน้ำก็ยังเดิม นี่ไล่ไปยาวๆ อาจจะเร็วหน่อยนะคะ คลิปในบางทีก็อย่าถ้ายังไม่ชัดเจนโทรหาเตยได้คันนี้ยังว่างอยู่ คุ้มๆกับคาริบอยให้ด้านหลังนะ คุ้มๆเลย เข้ามาจับจองได้เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก สี่ เก้า หก สี่ หก ย้ำบ่อยๆ ลูกค้าจะได้ อ่า ติดต่อเข้ามาหาเตยเพื่อถามความแบบ คันนี้ยังอยู่ไหมอะไรยังไงสอบถามเข้ามาก่อนได้ คันนี้เป็นเครื่องค่อนข้างใหญ่นะคะ อ่า เป็นหม้อของ อี ที อาร์ เนาะหม้อตัวมีจากคันเครื่องนี้เป็นเครื่องยนต์ยูโรสี่นะ อี ที อาร์ ยังไม่เคยถอดเคยเปิดนะ มอเตอร์ อี ที อาร์ ทำงานปกติค่ะท่อกรองโซล่าก็ปกตินะ ไม่มีก็จะมีรอยเปลี่ยนกรองโซล่าตามมาตรฐานนะคะ เปลี่ยนทุกๆ สองหมื่น โลนะคะ หรือว่า สองหมื่น ถึง สี่หมื่น โลอ่าเปลี่ยนได้เลย ระบบสายไฟต่างๆนะคะ ยังเดิมๆทุกจุดเลย mark เดิมจากโรงงานยังอยู่นะคะ คมชัดหมดเลย เบ้าโช้คทุกจุดนะจ๊ะอ่าเม็ดอาร์ครูระบายทุกจุดยังเดิมๆเนาะ นี่นี่ก็เป็นแบตเตอรี่ปีปีหกหกนะคันนี้ ปีหกหก แบตเตอรี่ตัวลูกนี้ อ่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าเครื่องยนต์ค่อนข้างนิ่งนะ ไม่มีเสียงเคกนะคะ ไม่มีเสียงลมแลบของอ่าหัวฉีดอะไรทั้งนั้นเลย เครื่องยนต์ค่อนข้างนิ่ง เครื่องจะประมาณนี้นะคะอ่ะสั่นนิดหน่อยตามมา มาตรฐานของตัวรถนะคะ แรงสั่นสั่นสะเทือน ไม่มีเสียงแลบของลมที่ออกจากหัวฉีดนะ ไม่มี รอยน้ำมันคราบอะไร หรือว่ารอยรั่วซึมอะไรนะคะ แห้งสนิทขณะจอด หรือว่าอ่าหนูสตาร์ทรถไว้ ค่อนข้างได้สักพักหนึ่งแล้วไม่มีรอยรั่วซึม ถ้าเกิดมีรอยรั่วซึมน่าจะมีน้ำออกมาแล้วแหละ น้ำมัน power เกณฑ์ปกตินะคะ น้ำมันน้ำยา coolant หรือว่าน้ำยาหม้อน้ำเราอยู่ในเกณฑ์ปกติเนาะ คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าหลาย ๆ ท่านสำหรับรถใช้งาน ขับง่ายๆ สบาย ๆ เกียร์ออโต้ค่ะลูกค้า Toyota Revo สองจุดสี่ อี รถปี สิบแปด ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ผ่อนสบายๆ เจ็ดพัน กว่าบาท คันนี้คุ้มตอบโจทย์กับพี่ๆ หลาย ๆ ท่านนะคะ พี่ๆ แม่บ้านก็ขับได้ขับสนุกขับสบาย พร้อมจบทักหาเตยได้เลย เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก หนึ่ง เก้า หก สี่ หก นะคะ ราคานี้คุ้มๆสำหรับรถเกรด A ที่เพชรยนต์ค่ะลูกค้า เฮ้ยอยากให้ ลูกค้าได้เห็นรถตัวจริง อ่ะ เข้ามาดูได้ เข้ามาหาเตยได้นะ เข้ามาดูได้คันนี้จอดอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้มาบุกโกดังลงสาม มีหลาย ๆ รุ่นนะคะ หลาย ๆ ราคา มีตั้งแต่เริ่มต้นที่ห้าหมื่นบาทก็มีนะ อ่ารถเรา มาเตรียมรถแหละ วันนี้เตยมาเตรียมรถอ่าเพื่อปล่อยคันหนึ่งด้วย แต่จะเป็น Toyota Cross นะนอกใจรีโวนิดนึง <laughs> แต่ก็ยังอยู่ในตระกูลของ Toyota ค่ะ อ่า คันนี้นะคะ ใครพร้อมจบทักหาเตยได้เลย จัดไฟแนนซ์ปรึกษากันได้ก่อนนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพจ้า คันนี้ตอบโจทย์หลาย ๆ ท่านเตยการันตีได้ รถเราไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากับสีตัดต่อเครื่องมาแน่นอน โอเค คันวันนี้เตยก็ขอจบคลิปกับน้องรีโวคันนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าพร้อมกับรีโวหรือฟอร์จูนคันไหนเตยจะเอามาให้ชม โอเค วันนี้ขอบคุณค่ะ